บิณฑ์และไทด์บังเอิญเจอแสงสุรีย์ รุ่งโรจน์ค่ะ นาทีนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักหนุ่มบิณฑ์บรรลือฤทธิ์และเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ละค่ะ ที่พาทีมงานไปลงพื้นที่แจกเงินและหน้ากากอนามัยให้กับชุมชนที่ได้รับความเดือดร้อนจากวิกฤตโควิด สิบเก้า ได้ลงพื้นที่ทุกวันไม่มีวันพักเลยค่ะ พร้อมมีการทั้งไลฟ์บรรยากาศการแจกให้กับทุกคนได้เห็นรอยยิ้มของชาวบ้านกันด้วยล่าสุดทาง เฟซบุ๊ก สูงเนินบ้านฉันได้โพสต์คลิปขณะลงพื้นที่ได้เจอบ้านของอดีตนักร้องอย่างแสงสุรีย์ รุ่งโรจน์ค่ะ ก็ได้มาร่วมร้องเพลงกันในบทเพลงรักสาวเสื้อลายและอีกหลายบทเพลงกันอย่างสนุกสนานค่ะ พร้อมทั้งมีการมอบเงินให้กับพี่แสงสุรีในจำนวนเงิน หนึ่งหมื่น บาทค่ะ สำหรับแสงสุรีย์ รุ่งโรจน์เป็นนักร้องลูกทุ่งชายที่มีน้ำเสียงที่ไพเราะเพราะพริ้งอีกคนหนึ่งของวงการเพลงลูกทุ่งเลยล่ะค่ะ เส้นทางการขึ้นมาเป็นนักร้องของเขานั้นมีความแตกต่างจากนักร้องลูกทุ่งในรุ่นเดียวกันและรุ่นก่อนหน้านั้นอยู่มากๆ เพราะว่าเขามีผลงานที่โดดเด่นขึ้นมาโดยที่ไม่ได้เป็นนักร้องอยู่กับวงดนตรีลูกทุ่งวงใดๆเลย โดยแสงสุรีโด่งดังมาจากผลงานเพลงแรกที่เขาบันทึกเสียงนั่นก็คือแห่ขันหมากค่ะ และหลังจากนั้นก็มีเพลงที่ โด่งดังอีกมากมาย อย่างบทเพลงหิ้วกระเป๋าสามเณรกำพร้า รักสาวเสื้อลาย แหมเรียกได้ว่าหลายๆคนที่อยู่ในยุคนั้นก็จะเป็นบทเพลงที่ตึงตาใจหลายๆคนไปเลยล่ะค่ะ ยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้กับคุณสุ แสงสุรีด้วยค่ะ